ดวงชะตาชาวราศีกรกฎในปี 2568 ดาวใหญ่ย้าย 3 ดวงในเดือนพฤษภาคม เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวราศีกรกฎ ดาวดวงแรกค่ะ ดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนพระสุภะและก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ย้ายเข้าสู่เรือนวินาศของชาวราศีกรกฎ ส่งผลให้ในปี 2568 ชาวราศีกรกฎจะต้องมีเรื่องระมัดระวังมากหน่อย บางคนเจอเรื่องร้ายแล้วคลี่คลายแก้ไขได้ บางคนขัดแย้งเพียงเล็กน้อยแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ ดวงชะตาจะต้องหลีกเลี่ยงเรื่องความขัดแย้ง เพราะคุณอาจเจอศัตรูคู่แข่ง เจอคนอยากเลื่อยขาเก้าอี้ เจอคนติฉินนินทา หรือมีเรื่องของการโยกย้าย มีข้อพิพาทมีข้อคดีความได้ ดังนั้นจึงไม่ควรเอาตัวเองไปมีปัญหากับใครอันนี้ดีที่สุด ให้วางนิ่งวางเฉย เดี๋ยวศัตรูจะแพ้ภัยไปเอง การทำงานจะต้องชัดเจนและก็ตรงไปตรงมา ในเรื่องของความรักจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกัน จับผิดระแวงสงสัย และขยับขยายเป็นเรื่องใหญ่ คือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวพระสุภะที่ย้ายเข้ามาเพื่อให้ชาวราศีกรกฎ แก้ไขเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี จากเรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบา เป็นดวงดาวที่มาให้คุณกับชาวราศีกรกฎ ดังนั้นชาวราศีกรกฎจะต้องมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา สร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้ จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกๆอุปสรรคเรื่องราวปัญหา เน้นค่ะว่าในปี 2568 ชาวราศีกรกฎคิดดี ทำดี พูดดี แล้วจะโชคดี ในช่วงครึ่งปีหลัง ดาวพฤหัสจะย้ายในเดือนตุลาคม เข้าสู่เรือนกระดุมพระของชาวราศีกรกฎ จะส่งผลให้ชาวราศีกรกฎมีเรื่องของการเงินที่ดีขึ้น ดวงโดยรวมปี 2568 ของชาวราศีกรกฎก็เป็นปีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ก็อย่ามีเรื่องของความขัดแย้งโดยเฉพาะกลุ่มรักทางไกล ใครที่เจอความรักคู่ครองนะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา อันนี้ต้องประคับประคองกันให้มากหน่อย เพราะว่าดวงรักทางไกลจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาสำหรับชาวราศีกรกฎ หน้าที่การงานค่ะ อยากให้มุมานะอย่างเต็มที่ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง พัฒนา นะ ลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ ก็จะได้มีเรื่องของการเงินเข้าหลายทาง จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ใครที่นะคะอยากมีโชคลาภหรือมีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็อาจจะหันมาทำงานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์ต่างชาติต่างภาษามากขึ้นก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นงานภาคกลางคืนมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่ปัดบอกไปค่ะว่าเป็นปีที่เหมาะกับการคิดดีทำดีพูดดีแล้วจะโชคดีนะคะสำคัญเลยแล้วก็ควรจะมีเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเอาไว้จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ปี 2568 ถ้าชาวราศีกรกฎอยากจะเสริมดวงแก้ดวง แล้วก็นะคะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอาจจะอยากให้อยู่ในความเป็น positive มากๆหน่อย positive คิดบวกมากๆหน่อย ใครอยากจะบวชพระบวชถือศีลชีพราหมณ์อันนี้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ สร้างพระสร้างอุโบสถนะคะเพื่อเสริมดวงชะตาของตัวเอง